ค่ะ มาอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้เราสาธิตวิธีการ แก้ไขมินิสปริงเกอร์นะคะ หัวจุกนะคะ หญิงปลูกฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือนะ ที่สวนนะคะทำคนเดียว 100% นะคะ ไม่มีคนงานเนาะ ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ วิธีการอุดรูกันบ้างนะคะ เนื่องจากว่า ต้นนี้นะคะ รากไม่เดินแล้วมันก็ตุยนะคะ เดี๋ยวเราต้องซ่อม แต่ช่วงระหว่างซ่อมเนี่ย เราก็จะไม่ให้น้ำ ใน ตัวมินิสปริงเกอร์ตัวนี้ค่ะ เปิดออกมานะคะ ในช่วงอนุบาลหรือว่าช่วงแรก 5-6 เดือนแรกนะคะจำเป็นที่จะต้องเอา หัวจุกมินิสปริงเกอร์เพื่อให้น้ำเนี่ยโดนรากให้มากที่สุดนะคะเดี๋ยวหญิงจะมา อุดนะคะ อุดรูนะคะ ด้วยการใช้ตัวเจาะอุดรูแบบนี้นะคะ ก็หาซื้อได้เนาะ แล้วเราก็ เด็ดมันออกมาแบบนี้นะคะ ง่ายมากๆเลย อันนี้หญิงไม่ได้ใช้ครีมนะคะ แต่ว่าก็จะใช้แรงของหัวนิ้วโป้นะคะ เราก็จะ กด ลงไปแบบนี้อ้ายเดี๋ยวนะ แป๊บนึง เดี๋ยวขอปรับกล้องหน่อยนะ